อันนี้นะครับทดลองเป็นปลานิลนะครับ เดี๋ยวลองเครื่องขอดเกล็ดปลาดูครับ เปิดน้ำแล้วนะครับ เดี๋ยวลองล็อกติดเครื่องแล้ววิ่งทำงานดูครับ ใช่
เดี๋ยวมาดูชิ้นงานกัน
ปิดน้ำพี่แล้วเปิดดูของก่อน
ขาวเกลี้ยงเลย วางวันนี้ก็ได้ วางหลายๆอัน
เกลี้ยงเลยนะคะ แต่เกลี้ยงจริงเกลี้ยงจริง เนี่ยเกลี้ยงจริง
อีกตัวหนึ่งดูตัว
อันนี้นะคะ หลังจากที่ผ่านเครื่องขอดเกล็ดปลาแล้วนะคะ ตอนนี้คือเกล็ดไม่มีเลยนะคะ เนื้อปลาก็ไม่ได้ช้ำนะคะ ตรงนี้ก็ไม่มีเหมือนกันนะคะ ตรงหัวเนี่ยก็ไม่มี ตรงนี้ก็ไม่มีนะคะ เดี๋ยวดูอีกตัวหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นปลานิลนะคะ สวยมากค่ะ ตรงนี้ก็ไม่มี ขอบคุณค่ะ